อ่าฮะเหลืองเลย ปรับได้ ปึ๊บอ่าขาว สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่องสีชัยสไตล์มอครับ วันนี้ฮะผมจะมารีวิวนะฮะไฟ แอล อี ดี ฮะยี่ห้อ Nagas รุ่น Clara Remote โอ้โห ถูกว่าไม่รู้นะฮะ นี่ฮะ ก็ใหญ่โตมโหระทึกนะฮะ นี่ สี่สิบสอง วัตต์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ รุ่นนี้ก็มีจุดเด่นตรงที่มีรีโมทนะฮะ ก็มาดูที่รีโมทกันหน่อยนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็มีปุ่มนะฮะ on off นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะฮะเป็นตัว ลดแสง นะฮะ นี่กดปุ๊บ นี่กด นี่ฮะมันจะเบาแสงลงเห็นไหมฮะ อ่านี้ก็เร่งแสงขึ้นอึ๊บนะปุ่มไบต์เหมือนทำอะไรไม่ได้นะฮะส่วนนี้ฮะตัวตัว ที ซี ลบ ที ซี บวกนี่คือผสมสีนะครับ ไหนนะฮะมันจะเปลี่ยนสีไป นี่จะเปลี่ยนสีไปนะฮะแล้วก็ปุ่มนี้นะฮะปุ่มนี้ที่เป็นรูปพระจันทร์เนี่ยเป็นปุ่ม Night Mode แน่กดค้างหน่อยหนึ่งเป็น Night Mode นะฮะ แสงก็จะประมาณนี้ นี่แสงประมาณนี้อ่ะเรากลับไปสว่างก่อนนะครับ กดปุ่มนี้เลยนะฮะมีปุ่มนี้ครับที่ใช้ได้คือเปลี่ยนสีนะครับ กด นี่เปลี่ยนสี นี่เปลี่ยนสี นี่เปลี่ยนสีนะฮะ สำหรับ on off เราก็สามารถที่จะปิดไฟได้นะถ้าเราไม่ต้องไปสับสวิตช์ที่ ผนังนะฮะมีรีโมทก็กดปิดไฟได้เลยนี่ปิด เปิดนะครับนะ สำหรับการทำงานของรีโมทก็จะมีประมาณนี้ครับ มีรีโมทฮะแล้วก็สามารถที่จะปรับไฟได้ ทั้งหมด สามสี แต่จริงๆแล้วมันผสมสีได้ด้วยนะครับนะฮะ ก็เริ่มจากสีแรกนะฮะสีนี้ ก็จะเป็น Daylight นะฮะ หกพันห้าร้อย เค เข้าไปอ้อนี้ Daylight ฮะ หกพันห้าร้อย เค ฮะ ขาวออกฟ้าๆเนาะ ก็อันนี้ อันนี้เป็น Warm White ฮะออกสีแบบว่าส้มๆหน่อยนะครับ สามพัน เค นะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่า Cool White สี่พัน เค นะฮะ นะครับแล้วก็สามารถที่จะ หรี่แสงได้ฮะอันนี้คือสว่างสุดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะหรี่ลงมาได้ หรี่ลงมาอ่านี่นะ ถ้าอยากสว่างก็จัดไปฮะ ขณะตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงกว่านะฮะ ดูจากแสงด้านนอกแล้วก็ สู้แสงน่าดูฮะกลางคืนนี่ไม่ต้องกลัว ต้องหรี่แสงตลอดเวลานะฮะแล้วก็ มันมีโหมด night ด้วยนะฮะโหมด night นี่โหมด night โหมด night ไอ้สิ อ่าไม่ night ทั้งนั้น อ่านี่โหมด night ฮะ ก็จะ dim แสงเราอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อ่ะเร่งแสงหน่อยฮะจะได้เห็นหน้าชัดๆเนี่ยฮะก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะจุดเด่นคือรีโมทนะครับ นะปรับได้สามสีอ้อเดี๋ยวผมจะลอง ผสมสีให้ดูนะฮะตอนนี้เราอยู่ นี่สีฟ้านะเป็น daylight ฮะ เราก็สามารถที่จะเลื่อน เนี่ยปรับให้มัน เห็นไหมมันจะเปลี่ยนค่าสีอยากได้ส้มไม่ส้มมากก็ ผสมได้นี่ฮะนี่คือข้อดีของอันนี้ฮะ แต่ว่าไม่มีไฟดิสโก้ ก็จะมีแค่นี้เนาะ นี่แหละคือข้อดีของไฟตรงนี้ฮะ Nagas นะฮะ Clara Clara Remote นะครับเนาะถ้าใครอยากสั่งซื้อ ก็กดที่ description ได้นะครับ มีลิงก์ให้สั่งซื้อนะครับทาง Shopee นะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดีครับผม บ๊ายบาย